มาถึงตอนที่ 3 ของ Micro Learning เรื่อง Managerial Skill Development Series นะครับ เราจะคุยกันในเรื่องต่อจากตอนที่ 1 และตอนที่ 2 ในหัวข้อของการบริหารลูกน้องแบบได้ใจและได้งานด้วย DISC นะครับ ใน EP นี้ตอนนี้เราก็จะคุยกันถึงเรื่องสไตล์ของบุคคล 4 แบบตาม DISC ทบทวนให้สั้นๆนะครับ ตอนที่ 1 และตอนที่ 2 เนี่ย ผมคุยไปว่า DISC เนี่ยมันมีคุณค่ามีประโยชน์อย่างไร และก็ ในตอนก่อนหน้าก็คุยให้ฟังไปว่า ท่านต้องทำความเข้าใจก่อนว่า DISC เนี่ยมันไม่มีสไตล์ใดดีสไตล์ใดแย่นะครับ คนก็เป็นแบบสไตล์ของตัวเองแบบนั้น เขาอยากให้เราปฏิบัติแบบที่เขาเป็น แล้วก็การปรับตัวเราเนี่ยง่ายกว่าปรับคนอื่นเขาแน่ๆเลยนะครับ และคนเราเนี่ยก็จะแสดงสไตล์ของตัวเองเนี่ยออกไปตามสถานการณ์นะครับ ตามบทบาทที่ได้รับ โดยปกติแล้วคนเราก็จะมีสไตล์หลักและก็สไตล์รองนะครับ ปกติก็จะแสดงออกใน 2 สไตล์ คือสไตล์หลักและสไตล์รอง แต่ในบางครั้งเนี่ย คนหนึ่งคนก็อาจจะ ไปปรับเอาสไตล์ที่ถัดไปจากสไตล์รองขึ้นมาปรับใช้ก็ได้ โดยทั่วไปก็จะมี 2 สไตล์ บางคนก็จะปรับได้ 3 สไตล์เลย และถ้าท่านได้ลองทำแบบประเมินสไตล์ของบุคคลตาม DISC แล้วเนี่ย ท่านจะพบว่าคนเราจะมีส่วนผสมของทุกๆสไตล์นั่นแหละ เพียงแต่ย้ำนะครับว่า เรามักจะแสดงสไตล์หลักๆและสไตล์รองออกมานะครับ เพียงไม่กี่สไตล์ 2-3 สไตล์เท่านั้นเองนะครับ การแบ่งสไตล์ของคนตาม DISC ของ Professor William Marston เนี่ย แกแบ่งโดยใช้แกน 2 แกนมาดูร่วมกัน คือพฤติกรรมของคนนะครับ แล้วก็การเน้นเรื่องงานหรือเน้นเรื่องคนนะครับ พฤติกรรมเนี่ยจะแบ่งออกได้เป็น 2 ลักษณะ คือพฤติกรรมเชิงรุกกับพฤติกรรมเชิงรับ พฤติกรรมเชิงรุกก็ได้แก่เรื่องความกระฉับกระเฉง ความคล่องแคล่ว ความรวดเร็ว ความตื่นตัวนะครับ ส่วนพฤติกรรมเชิงรับเนี่ยจะหมายถึง การช้าๆ นิ่งๆนะครับ ที่เน้นไปด้านการฟัง ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเป็นหลักเลย เอาพฤติกรรมเชิงรุกเชิงรับมาพิจารณาคู่กับการเน้นงานกับเน้นคนนะครับ เราก็จะได้คนออกมา 4 สไตล์ แบ่งคร่าวๆแบบนี้ครับ ถ้าคนที่มีพฤติกรรมเชิงรุก และเน้นไปในเรื่องงานเนี่ยเราเรียกว่าพวก dominance นะครับ ถ้าคนมีพฤติกรรมเชิงรุกเน้นไปเรื่องคนเนี่ยนะครับเราเรียกว่าพวก influence แต่ถ้าคนที่มีพฤติกรรมในเชิง รับ แต่เน้นไปเรื่องคนเน้นความสัมพันธ์กับคนเนี่ยนะครับเราเรียกว่าพวก steadiness และคนที่มีพฤติกรรมเชิงรับ แต่เน้นไปในเรื่องงานเอางานเป็นโฟกัสเนี่ยนะครับเราเรียกว่าพวก compliance ลักษณะแบบนี้นะครับ คราวนี้อยากให้ดูลักษณะคร่าวๆนะครับของคนที่ มีพฤติกรรมในแต่ละแบบ เอาคร่าวๆก่อนที่ใน EP ถัดไปเนี่ยเราจะลงรายละเอียดนะครับ มาดูพวกคนที่เป็น dominance ก่อน dominance เนี่ยผมมักจะเรียกว่าพวกกระทิงนะครับ เปรียบเทียบ กับลักษณะของสัตว์ตามตัวอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ บางทีมันทำให้เราจำสไตล์ของคนได้ง่ายขึ้น แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องการเปรียบเทียบกับลักษณะหรือสไตล์ของสัตว์แต่อย่างใด ผมแค่จะคุยแตะให้ฟัง นะครับ แต่เราไปจำว่าคนสไตล์ dominance ก็แล้วกัน หรือสไตล์ D นะครับ คนที่เป็น dominance เนี่ยจะเป็นพวกที่กระตือรือร้น จะมีความมุ่งมั่นสูง เป็นคนที่ชอบการแข่งขัน ชอบความท้าทาย ชอบการเปลี่ยนแปลงนะครับ กล้าได้กล้าเสีย บางทีก็ชอบที่จะใช้อำนาจบังคับคนอื่นนะครับ ตามขอบเขตอำนาจที่ตัวเองมี เป็นคนที่กล้าโต้แย้ง มีอะไรที่ไม่เห็นด้วยก็กล้าพูดกล้าคุย เป็นคนที่อยากเห็นความสำเร็จ เป็นคนที่เดินหน้าแก้ไขปัญหา เป็นคนที่มีความกล้าหาญตรงไปตรงมา เป็นคนที่มีความอยากรู้อยากเห็นนะครับ เป็นคนที่ อยากจะทำความเข้าใจกับสรรพสิ่งรอบตัวเป็นอย่างมากเลยนะครับ เป็นคนที่ รักษาสิทธิ์ของตัวเองด้วย และอย่างที่บอกนะครับ มีแนวโน้มที่จะใช้อำนาจบังคับเนี่ย มันทำให้คนที่เป็น dominance เนี่ยจะมีลักษณะบางครั้งนะ เป็นคนที่ชอบออกคำสั่งให้คนอื่นปฏิบัติตามนะครับ คนที่เป็น influence หรือ style I เนี่ยนะครับ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่พูดเก่ง มีความสามารถในการโน้มน้าวนะครับ มีความสามารถในการพูดจาหวานล้อมพูดง่ายๆแบบนี้ก็แล้วกัน เป็นคนที่ มองโลกในแง่ดี เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับ สัมพันธภาพกับคนรอบข้าง เป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดี อัธยาศัยดี เป็นคนที่ ชอบอยู่ในหมู่ผู้คน เป็นคนที่ entertain คนอื่นๆได้ เป็นคนที่สนุกสนาน เน้นความเป็นกันเอง ไม่เป็นทางการ นะครับ แต่ก็เป็นคนที่เบื่ออะไรง่ายๆ เป็นคนที่วางแผนดี เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงนะครับ แต่ก็จะไม่ค่อยละเอียดละออมากนัก ในส่วนของข้อดีข้อเสียของคนแต่ละแบบเนี่ย เดี๋ยวเรามาว่ากันใน EP ถัดไปนะฮะ คนที่เป็น steadiness เนี่ย ซึ่งจะเป็นคนที่มีพฤติกรรมเชิงลับนะครับ แต่สนใจความสัมพันธ์ระหว่างคนเป็นหลักเลยเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ เป็นคนใจดีอ่ะ เป็นคนที่มีความนอบน้อม เป็นคนที่สุภาพ เป็นคนที่ดูแล้วสุขุม เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นผู้ฟังที่ดี เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ เป็นคนที่มีความวิริยะอุตสาหะ เป็นคนที่มีความตั้งใจ เป็นคนที่สามารถทำอะไรได้นานๆ โดยไม่บ่นเบื่อนะครับ เป็นคนที่วางใจได้ เก็บรักษาความลับได้ เป็นคนที่จริงใจ แต่ก็ไม่ค่อยรีบเร่งที่จะทำอะไร บางทีก็จะดูแล้วรู้สึกช้านะครับ ในมุมของคนอื่น โดยเฉพาะในสายตาของพวก dominance เนี่ย พวก steadiness ก็จะเป็นคนที่ช้าๆนิดนึงนะครับ สไตล์สุดท้ายคือ compliance หรือสไตล์ C เนี่ย ก็จะเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ เป็นคนที่ระมัดระวัง เป็นคนช่างสังเกต เป็นคนที่ปราณีต เป็นคนที่ทำอะไรพิถีพิถัน เป็นคนที่มีระเบียบ มีหลักเกณฑ์ มีกติกาชัดเจน เป็นคนที่มีเหตุมีผล เป็นคนที่ควบคุมตนเองได้ เป็นคนที่มีวินัยสูง เป็นคนที่ว่ากันตามคำสั่ง compliance คือว่าตามนั้นนะฮะ เป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบเข้าข่ายเป็นพวก perfectionist เลยนะครับ เป็นคนที่มีแบบแผนมีกติกาขั้นตอนตายตัวนะครับ มองเรื่องเหตุและผลเป็นหลัก เป็นคนช่างซักช่างถาม เป็นคนที่ชอบอ่านมากกว่าที่จะฟังนะครับ นี่คือคนแต่ละสไตล์ตาม DISC ซึ่ง เดี๋ยวในตอนถัดไปเนี่ยเรามาว่ากันต่อในรายละเอียดว่าคนแต่ละสไตล์เนี่ยจะมีจุดเด่นจุดด้อยอย่างไรครับ